ขั้นตอนนี้ใส่กุ้งเข้าไปครับ ขั้นตอนนี้สามารถใส่ ต้นหอมโรยเข้าไป พริกไทยครับ พริกไทยหยอกเข้าไป มันจะได้เพิ่มความหอม โอ้ยฉุนพริกไทย ผัดอีกรอบหนึ่ง ก็จะได้สุกพอดี โอ้เสร็จเรียบร้อยครับผมข้าวผัดกุ้ง ล้นจาน กุ้งเน้นๆมากินด้วยกันครับ สวัสดีครับผมมาพบกันตอนเลิกงานนะครับวันนี้ก็ วันเวลาว่างๆมีกุ้งเหลือ ก็จะมาพาท่านผู้ชมมาทำวิธี ข้าวผัดกุ้งใส่ไข่กันครับผม อุปกรณ์ก็มีไม่เยอะมีไม่มากครับ เช่น ใส่แครอทเพื่อความสวยงาม สมัยก่อนก็ไม่ใส่กันนะครับ ก็ลองใส่ดู ต้นหอม มะเขือเทศ แล้วก็หอมใหญ่แค่นี้ครับผมไปเตรียมของกันครับ เตรียมแกะกุ้งกันครับ ก็เหลือประมาณสักสิบตัว ก็กะจะใส่ให้หมด กุ้งนี้ผมก็จะนำไปลวกก่อนนะครับ ลวกต่างหาก ก็จะประมาณนี้ครับ ผ่าหลัง ผ่าหลังเอาเส้นออก ทำแบบนี้ทุกตัวครับ ก็ทำการผ่าหลังทุกตัว นี่ครับดึงเส้น ดำๆนี้ออกทุกตัวครับ นี่ครับกุ้งส่วนนี้เราก็จะนำไปลวกแล้วก็ไปทำข้าวผัด ขั้นตอนต่อไปเรามาเตรียม หั่น หั่นผักครับ เตรียม หอมใหญ่ ใช้สักครึ่งหนึ่งก็พอครับหั่นเป็นลูกเต๋า ก็ได้ครับผม หอมใหญ่จะมีความหวานครับ เตรียม เตรียมไว้ มะเขือเทศ ไม่ต้องหั่นเล็กมากครับเดี๋ยว เดี๋ยวเละ ใส่สองลูกไปเลย ต้นหอมเอาไว้โรย หรือบางคนก็ใช้ ต้นหอมตรงต้นใหญ่ๆอวบๆเอาไว้ กินกับข้าวผัดแล้วก็ใส่มะนาว ก็ไม่ว่ากันครับ แครอทเพื่อความสวยงาม จะใส่ ใส่ตามเทรนครับเห็นเขาบอกว่าใส่แล้วสวยงาม ก็ปอกเปลือก หั่นลูกเต๋าครับ ความจริงแล้วก็ชิ้นใหญ่ไปนะครับ เดี๋ยวไม่สุก หั่นเล็กกว่านี้หน่อย ประมาณนี้ครับผม เราได้เตรียม วัตถุเสร็จเรียบร้อยทีนี้เราก็มาเตรียมข้าวเปล่าที่เราหุงไว้ มาปรุงกันครับ เบื้องต้นเราก็ต้มน้ำให้เดือดครับ แล้วก็ ใส่กุ้งเข้าไปลวก ให้สุกพอประมาณครับไม่ต้องสุกเยอะครับ กุ้งนี่ก็จะสุกง่ายครับ บางคนก็ใช้วิธีการ ทอดก็ได้ครับ แต่เพื่อให้มีความ นุ่ม ก็ใช้วิธีการลวก หลังจากสุกได้ที่ก็ ตักพักในกระชอน ผู้ชมสามารถ เอาไปประยุกต์หรือไม่ก็ ทำตามสูตรของผู้ชมได้นะครับ สูตรใครสูตรมันแล้วแต่ความสะดวก ดูวิธีขั้นตอนการปรุงของผมครับปกติก็บางคนก็ปรุงในกระทะ แต่นี่ผมใช้วิธี ปรุงด้านนอกไปเลย น้ำตาลหน่อยหนึ่ง ผงนัวหน่อยหนึ่ง ตามด้วย รสดีแล้วก็ ซอสฝาเขียว พอประมาณครับ การผัดอันนี้คือเราจะไม่ใส่ น้ำมันหอยเนื่องจากว่าจะทำให้ ข้าวผัดแหยะครับ หลังจากนั้นตั้งกระทะให้ร้อน วันนี้ผมจะใช้ เนยเค็ม แทนน้ำมันครับมันอาจจะให้ความหอมกว่า พวกน้ำมัน ใส่ประมาณสัก หนึ่งช้อนนี่ครับแล้วก็ทอดไข่ก่อน ถ้าเป็นกระทะทำอาหารก็จะใหญ่แล้วก็จะเป็นแบบกระทะเหล็กมันสามารถ ตวัดได้ ผมใส่ไข่ไก่สามฟองเนื่องจากว่าเป็นไข่ที่แตก เดี๋ยวจะเสียครับ ความจริงใส่สองฟองก็พอหรือฟองเดียว บางคนอาจจะใช้ ไข่เมื่อกี้เนี่ยคลุกกับข้าวไปคือให้ ให้ไข่ เกาะเม็ดข้าว แต่นี่เรา จะมาทำให้ ไข่สุกก่อน วิธีนี้คือจะทำให้ไข่สุกเป็นตัวครับ เนยจะทำให้กับข้าวหอม เราสามารถ เพิ่มเนยเข้าไปได้ ข้าวที่เราเตรียมไว้ก็คลุกเข้าไป สำหรับกินคนเดียวก็ถือว่าเยอะครับนี่ก็คือสำหรับ โต๊ะจีนหนึ่งโต๊ะเลย เสียดายที่มันไม่ใช่กระทะเหล็ก แล้วก็เป็น เร่งความร้อนแล้วก็ตวัดเพื่อไม่ให้ข้าวแยะ เป็นการสาธิตวิธีการทำครับทุกคนก็สามารถ เอาไปทำตามได้ ช่วงนี้สามารถเพิ่มไฟแรง เพื่อให้ข้าวหอม ผัดไปเรื่อยๆครับ เห็นไหมตอนนี้คือข้าวเริ่มที่จะ เป็นเม็ดครับ ถ้าบางทีเราใช้ข้าวที่แหยะมันก็จะ ข้าวออกมาไม่สวย แต่ร้านค้าที่เขาผัดตอนนี้เขาเอาน้ำมันไปโรยได้อีกรอบไม่เป็นไร ผมไม่ชอบใส่น้ำมันเยอะครับ พลังงานเยอะ ช่วงนี้เพิ่มไฟได้ หอมใหญ่ แครอท มะเขือเทศ กระทะเล็กก็อาจจะหกไปหน่อยครับ ผัดให้หอมใหญ่ สุก แล้วก็แครอทครับ ขั้นตอนนี้ ใส่กุ้งเข้าไปครับ กุ้งสิบกว่าตัว โอ้โห หอมข้าว บางคนชอบ ไม่ไหม้ตูดๆนะครับมันจะได้มีกลิ่นหอม ขั้นตอนนี้สามารถใส่ ต้นหอมโรยเข้าไป พริกไทยครับ พริกไทยครับ พริกไทยเหยาะเข้าไป มันจะได้เพิ่มความหอม พริกไทยจะเกาะกันเป็นเม็ดซะหน่อย โอ้ยฉุนพริกไทย ผัดอีกรอบหนึ่ง ก็จะได้สุกพอดี โอ้ ข้าวผัดกุ้งล้นจาน เป็นอัน เสร็จเรียบร้อยครับปิดไฟได้ เป็นอันเสร็จพิธี ขั้นตอนการตักเราสามารถ แยกกุ้งไว้ต่างหากนะครับ เพื่อให้กุ้งอยู่ด้านบนจะได้มีความสวยงาม ตักข้าวไว้เสร็จเรียบร้อยครับผมข้าวผัดกุ้ง ล้นจาน กุ้งเน้นๆมากินด้วยกันครับ